ดาวกระจายค่ะ ไม่ยอมจากถ้าไม่แจกรอยยิ้มกับสะเก็ดดาว
สเก็ดดาวนี้ไปดูความน่ารักอารมณ์ดีของหนุ่มตุ้ย เกียรติกมลล่าทาในกองละครถึงร้ายก็รักแม่แห่กันในช่วงที่ซ้อมคิวก่อนถ่ายจริงหนุ่มตุ้ยหนุ่มพอลสาวน้ำฝนก็หยอกกันไปมาแบบนี้
อ้วนนักใช่ไหมเป็นห่วงอ่ะอ้วนนักใช่ไหมเป็นห่วงอ่ะ
ระหว่างที่เราเข้าฉากอยู่หนุ่มตุ้ยก็ปล่อยมุกแซวคนในกองกับท่านี้
พอร้อง
และยังชวนสาวน้ำฝนเต้นลีลาโชว์อีกแบบนี้
กันเถอะเราดิ่งดิ่งต่อไปทำไมกันเถอะเราดิ่งดิ่งต่อไปทำไม
อือหืออารมณ์ดีจริงๆเลยนะหนุ่มตุ้ย